สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับมีดาวย้ายที่สำคัญเพียงแค่3ดวงเท่านั้นเอง แต่กลับมีดาวที่พักองศาถึง4ดวงทีเดียวนะ4ดวงนั่นหมายถึงว่า เป็นการพักข้ามราศีด้วยนะคำว่าพักคืออะไรนะครับพักคือเป็นการเดินถอยหลังผมเชื่อว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับหลายหลายท่านทีเดียว น่าจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจ ต้องคิดไตร่ตรองนะครับต้องตัดสินใจจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีจะเอายังไงดีจะทำกันยังไงกันดีนะครับก็ต้องใช้สติและวิเคราะห์กันให้ดีนะครับ เดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัว จากเดิมที่ท่านผ่านสถานการณ์โควิดกันมาเนี่ยนะครับที่ผมเคยดูให้แล้วในคลิปโควิดเนี่ย ในเดือนมิถุนาก็เรียกว่าคุมได้แล้วนะครับโควิดเนี่ยนะครับแล้วทั่วโลกจะมีข่าวดีประมาณสัก17กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีวัคซีนมีอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นแต่พอเข้าหน้าฝนสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังคราวนี้จะเป็นโรคประจำถิ่นนะเป็นโรคประจำฤดูกาลก็โรคไข้เลือดออกโรคไข้หวัดใหญ่โรคอะไรอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ ลัคนาสถิตธนูประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะครับ ชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสตอนนี้พักองศาอยู่ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคมตั้งแต่กลางเดือนพฤษภามานะพักองศาพักองศาหมายถึง เดินถอยหลังเดินถอยหลัง ก็เชื่อว่าชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ย มีความรู้สึกรอคอยนะครับรอคอยมีความต้องการความสำเร็จมีความต้องการทางการเงินมีความต้องการความหวังอะไรบางอย่างแต่มันเป็นการรอคอยนะแล้วยังอาจจะยังรู้สึกแบบเบื่อเบื่อไปเซ็งๆไปนะครับเพราะมันดาวประจำตัวเดินถอยหลังอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นการรอคอยมีความหวังแต่คอยอย่างมีความหวังนะครับรวมไปถึงดาวการเงินกับพักองศาด้วย ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องการเงินกันนะครับ ผมจะแนะนำวิธีปรับดวงเสริมชะตานะครับจากร้ายกลายเป็นดีหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนี้นะครับผมแจกฟรีนะครับ เรียกว่าเป็นธรรมะจากนิมิตที่ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์ได้ประสิทธิ์วิชาให้ผมนะครับตอนที่ผมไป ปฏิบัติกรรมฐานในถ้ำบัวแดงนะครับแล้วผมก็ได้นิมิตถึงข้อธรรมต่างๆขึ้นมานะครับแล้วจึงนำมาเขียนเรื่องราวถ่ายทอดหนังสือธรรมนิมิตนี้นะครับก็จะมีวิธีฝึกสมาธิ นะครับวิธีฝึกฌานวิธีเดินจงกรมนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ผมมาถ่ายทอดไว้ให้รวมไปถึงมีบทสวดมนต์เป็น บทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านะครับบทข้อสาธยายธรรมต่างๆรวมไปถึงมนต์คาถานะครับแล้วก็มีการตอบคำถามต่างๆเป็นข้อธรรมปฏิบัติต่างๆนะครับที่เป็นความรู้นะครับที่ผมถ่ายทอดไว้ให้และตรงนี้ผมแจกฟรีนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญใช้แรงกายตัวเองนำไปร่วมแจกให้กัลยาณมิตรก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ LINE @OpenDown ติดต่อมาได้เลยว่าจะขอรับกี่เล่มผมให้ฟรีนะครับนี้แจกฟรีนะให้ท่านไปศึกษากันการให้ธรรมะเป็นทานนะครับย่อมชนะการให้ทั้งปวงครับ เรามาดูเรื่องการเงินกันเลยนะครับการเงินเนี่ยเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยก็มีการรอคอย ทั้งการเงินด้วย การงานด้วยบางอย่างอยู่ในจิตใจเลยนะครับแต่เรื่องของการเงินเนี่ยจังหวะที่ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะครับเชื่อว่า เดือนที่ผ่านมาหรือ2เดือนที่ผ่านมาอาจจะเมษาพฤษภาเนี่ย มีเงินเข้ามาหมุนเวียนนะหมุนเวียนบางส่วนแล้วแต่ด้วยจิตใจที่มันรุ่มร้อนนะความรู้สึกตัวเรานี่แหละมันโอ้โหใจมันไปไวกว่าแสงเลยนะมันมีความรู้สึกแบบโอ้โห อยากได้มากกว่านี้ได้ไหมมันได้มาก็ได้มานิดหน่อยนิดหน่อยไม่เต็มไม้เต็มมือนะครับได้มาแล้วก็ถูกใช้ไปได้มาแล้วก็ถูกใช้ไปจิตใจมันก็รอคอยนะครับเจ้าเรือนการเงินเองเนี่ยก็พักองศาด้วยตั้งแต่กลางเดือนพฤษภานะแล้วพอ พักองศาไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เคยได้มามันก็ใช้จ่ายออกไปสิ่งที่ได้มาใช้จ่ายออกไปขอให้อดทนอีกนิดแล้วกันนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภเสริมเข้ามาด้วยนะผมบอกไว้เลยนะเดี๋ยวมีดาวพระศุกร์นะพักองศาตั้งแต่วันที่23นะครับแต่จะพักข้ามราศีมาเป็นอริวันที่8นะแล้วก็มีดาวพระพุธก็ยังพักองศานี่ลาภะเข้ามาเป็นปัตตนิคือผมเชื่อว่า ชาวลัคนาสถิตธนูเนี่ยนะ จะมีโอกาสได้เงินหมุนเวียนจากโชคลาภท่านฟังแล้วก็ชื่นใจกันแล้วกันสิ่งที่ท่านกำลังรอคอยรอคอยรอคอยนะเดี๋ยวมันจะมีเม็ดเงินเติมเข้ามาให้ชื่นใจกันนะอดทนกันอีกนิดแล้วกันนะครับในเรื่องของการเงินนะคราวนี้การงานเป็นยังไง เรื่องการงานเนี่ยนะครับ เจ้าเรือนการงานอยู่ตรงนี้นี่พระพุธพักองศาอยู่นะพระพุธไม่ใช่พักองศาจะพักองศาวันที่7มิถุนายนนะจะเริ่มพักองศาวันที่7มิถุนาแต่ในเดือนพฤษภาเนี่ย ผมว่าการงานเนี่ยมีความโดดเด่นมากขึ้น บางคนได้หน้าที่ใหม่บางคน งานที่ศึกษาอยู่สำเร็จลุล่วงขยับปรับเปลี่ยนไปได้จากเดิมที่รู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันจะทำได้หรือเปล่าตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มทำเป็นนะเริ่มทำได้หรือใครที่ ทำงานอะไรอยู่ ก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแปลงอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนงาน อดทนทำไปก่อนนะครับอดทนอีกนิดหนึ่งปลายทางจะดีมากนะปลายทางจะโดดเด่นนะเพราะว่าตอนนี้พระพุธอยู่ตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีแล้วพอวันที่7มิถุนาก็เริ่มพักองศาอาจจะเริ่มเซ็ตตัว แล้วก็ เราก็เริ่มเป็นรูทีนและเป็นและเริ่มทำได้เริ่มมีแนวทางนะและผมเชื่อว่าในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา มันทำให้เราเกิด ทิศทางใหม่ช่องทางใหม่วิธีการใหม่นะหรือเป็นการทำใจยอมรับไปได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ไม่เกิน2เดือนนะครับผมบอกไว้เลยนะไม่เกิน2เดือนนะ สิ่งที่ท่านวางแผนจะสำเร็จลุล่วง แล้วเดินหน้าอย่างมีกำลังด้วยฉะนั้นอดทนอีกนิดเดียวนะครับพอดาวพักองศานะข้ามราศีไปอยู่ที่อริก็คือท่านก็แก้ปัญหาจัดการนู่นนี่นั่นนะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะขอให้อดทนละกันในเรื่องของการงานนะผมว่ามันมีแนวทางใหม่ใครที่มีแนวทางใหม่เกิดขึ้น รูปแบบงานใหม่เกิดขึ้นหรือความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะให้ยึดถือเอาไว้ไม่เกิน2เดือนนี้ท่านจะประสบความสำเร็จแล้วยิ่งใหญ่ได้นะครับนะอันนี้คือในเรื่องของการงาน ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องความรักกันนะครับผมขอแนะนำโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับ ผมมีโครงการที่ไปช่วยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับท่านมีแนวคิดที่อยากจะสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีนะครับเป็นโรงเรียนที่ ช่วยเด็กกำพร้าเด็กที่ขาดทุนทรัพย์นะครับแล้วไม่มีเงินเรียนหนังสือนะครับท่านพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยเนี่ยท่านอยากจะสร้างโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือเด็กเหล่านี้นะครับผมก็เลยรับหน้าที่มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้พระอาจารย์นะครับท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างมหาบุญอันยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับเป็นการให้ธรรมะเป็นทานเป็นการให้ความรู้เด็กๆเป็นการสร้างชีวิตคนให้เด็กที่เขาเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดีพร้อมกับเขามีอาชีพไปด้วยนะครับโครงการนี้นะครับท่านก็สามารถร่วมบุญนะครับ 999 บาทท่านจะได้รับองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นบรมครูผู้ประสิทธิ์วิชาให้กับผมเนี่ยนะครับท่านอันนี้ก็จะเป็น รูปหล่ออย่างเงี้ยนะครับพร้อมสร้อยอย่างเงี้ยนะครับให้ท่านไปบูชาได้ร่วมบุญ999 บาทท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญอย่างนี้นะครับท่านเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www นะครับพลังพุทธาคม .com นะครับสะกดตรงตัวเป็นภาษาไทยเลยนะครับ www พลังพุทธาคม .com ก็จะมีข้อมูลต่างๆของโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ คราวนี้ในเรื่องของความรัก เจ้าเรือนความรักนะก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธจะเริ่มพักองศาวันที่7มิถุนาฉะนั้น ก็อย่าไปงอแงกันนะโฟกัสงานโฟกัสเงินโฟกัส อนาคตกันดีกว่านะครับบางครั้งอาจจะเกิดความรู้สึกที่ ไม่เข้าใจกันนะไม่เข้าใจกันหรือผิดใจกันอะไรก็แล้วแต่นะให้ท่านไปปรึกษาเพศชาย ความอะไรที่มันติดขัดอยู่ในใจนะครับไม่ว่าจะเรื่องรักหรือเรื่องงานก็แล้วแต่นะไปปรึกษาเพศชายจะเป็นเพื่อนเพศชายก็ได้เป็นคนรู้จักเพศชายก็ได้เป็นกัลยาณมิตรเพศชายก็ได้ให้ไปปรึกษาเพศชายจะช่วยให้คลี่คลายปัญหาในใจไปได้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะเอาทั้งการเงินการงานไปเลยนะแต่ในส่วนของความรักก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าไปทะเลาะกันละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวจะเดินมาเป็นอริอีกนะความคิดเห็นมันไม่ตรงกันมันอาจจะฉันอยากจะทำอย่างนี้มีแนวทางได้แล้วของตัวเองมีแนวทางอย่างนี้นะแต่คนรักอาจจะบอกเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ทะเลาะกันนะครับก็ใจเย็นๆเอาไว้นะครับส่วนท่านที่ยังไม่มีคู่นะเดือนนี้ก็ดาวประจำตัวด้านความรักก็จะพักองศาก็ ชะลอไปก่อนละกันนะครับคนที่กำลังอยากจะตัดสินใจว่าเอ๊ะคบคนนี้ดีไหม ก็รอก่อนอย่าเพิ่งไปเอ่ยปากนะรอให้ดาวเดินปกติเพราะดาวพักองศานี่ถอยหลังถอยหลังแล้วไปเป็นอริอีกนะมันอาจจะพอเราตัดสินใจบอกว่าเฮ้ยเธอเราคบกันเถอะนะแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยไม่น่าเลยเอ้ยไม่เอาดีกว่านะรอไปก่อนรอสักเดือนหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวดูสถานการณ์ให้มันดีขึ้นก่อนนะครับค่อยว่ากันนะครับในเรื่องของความรัก คราวนี้เรื่องสุขภาพนะครับในเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับ ดาวประจำตัวเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ยังอยู่คู่กับดาวบาปเคราะห์นะครับแล้วอยากให้เรามัดระวังอย่างนี้ ใครที่มีโรคเก่าอยู่นะโรคเก่าอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ นะโรคเก่าอาจจะกำเริบขึ้นมาได้นะครับก็ระมัดระวังใครที่เคยเจ็บเข่าเจ็บหลังเจ็บเส้นเอ็นก็อย่าเพิ่งไปใช้งานมันเยอะมันทุเลาไปบ้างแล้วนะเพราะพระเสาร์ย้ายออกจากตัวไปแล้วแต่ยังไปโดนกับดาวประจำตัวของเราอยู่ คราวนี้มันอาจจะค่อยๆฟื้นกลับมานะครับสิ่งที่เคยทุเลาไปอย่าไปใช้งานหนักอย่าไป วิ่งมากหรือไปทำอะไรหนักๆมากนะหรือบางทีตอนแรกทุเลาแล้วไปหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่งมากนอนมากนะฮะปวดเส้นเอ็นขึ้นมาใหม่เส้นยึดนะฮะเข่าเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมพอปลดล็อกคลายล็อกกันมากขึ้นก็อย่าเพิ่งเดินทางมากนะครับมันอาจจะทำให้เราไปติดไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดตามฤดูกาลอะไรเงี้ยนะเป็นหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมนะอันนี้ผมก็เตือนเอาไว้ฝากไว้นะคราวนี้ในเรื่องของเลขมงคลนะครับ เลขมงคลเนี่ยนะครับให้นำไปใช้ตลอดทั้งเดือนเลยเป็นความมงคลแก่ตัวนะส่วนท่านใดที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคก็สามารถทำได้นะผมก็แนะนำให้ไปดู3รายการของผมก็คือวิเคราะห์ดวงดาวนะวิเคราะห์ดวงดาวจะวิเคราะห์ให้วันที่1วันที่16ว่ามีดาวอะไรส่งกำลังแล้วดาวนี้จะ แปลความเป็นตัวเลขอะไรบ้างแล้วแต่ละลัคนานั้นมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับมีตัวเลข guideline ให้ด้วยพอดูเสร็จแล้วได้เลขสรุปได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปดูรายการ ดวงดาวเขย่าโชคนะครับจะจับชุดเลขให้พร้อมกับบอกวิธีนะครับบอกวิธีว่า ลัคนานี้ให้ซื้อยังไงซื้อแบบไหนซื้อที่ไหนอะไรบอกเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเสร็จแล้วก็ไปดูโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนถ้ามีลัคนาท่านอยู่ข้างในนั้นท่านก็จัดเต็มได้เลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับอ้าวตัวเลขนะครับ1 6 8 9 ระวัง 0 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับรวมถึงแฟนรายการที่คอยคอมเมนต์คอยติดต่อสื่อสารพูดคุยกันด้วยดีเสมอมานะครับรวมไปถึงท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้รับชมก่อนเลยส่วนท่านใดที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับตรงนี้สำคัญมากจะได้มาชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงได้สนุกสนานและถูกต้องนะครับท่านก็สามารถพิมพ์มาใต้คลิปได้เลยนะครับขอวันเดือนปีและเวลาเกิดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเวลาเกิดเพราะบางท่านพิมพ์มาแล้วลืมเวลามั่งอะไรมั่งเจ้าหน้าที่จะผูกดวงวางลัคนาให้ไม่ได้นะครับฉะนั้นไปถามคุณพ่อคุณแม่ให้เรียบร้อยเลยนะครับว่า เกิดเวลาอะไรนะครับถ้าประมาณก็อย่าให้มันเกิน1ชั่วโมงแล้วกันนะประมาณตี 5ถึง6โมงอะไรเงี้ยนะอย่าให้มันเกินมากไม่งั้นมันจะผิดพลาดได้นะครับตรงนี้ก็ถ้าผูกดวงวางลัคนาให้แล้วตรงนี้ฟรีทุกอย่างนะครับท่านก็สามารถมาชมรายการตามที่ผมมีไว้ให้นะครับเสร็จแล้วใครที่อยากจะพูดคุยติดต่อผมได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เขียนภาษาไทยตรงตัวอย่างนี้เลยนะครับ พูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับจะไป add Facebook จะไปแฟนเพจอะไรจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยรวมไปถึงจะดูดวงจะทำอะไรสอบถามอะไรจะอยู่ที่ช่องทางเดียวเลยนะครับเพราะว่ามีหลายท่านติดต่อกันหลายช่องทางผมก็เลยเพิ่มช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดียวขึ้นมานะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ